เล่มต่อไปมาแล้วค่ะเด็กๆเล่มต่อไปนะคะให้เด็กๆนำหนังสือชุดเรียนทักษะพัฒนาการเรียนนะคะชุดคณิตศาสตร์ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าทำหน้าไหนเด็กๆเปิดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะเปิดต่อไปให้ถึงหน้าที่ สามสิบแปด ตรงนี้นะคะ สามสิบแปด อยู่มุมซ้ายด้านล่างของหนังสือนะคะมุมซ้ายด้านล่างมีเลขสามกับเลขแปดมาดูคำสั่งกันค่ะ คำสั่งบอกว่าสังเกตภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีน้ำหนักมากที่สุดอีกครั้งนะคะสังเกตภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะคะดูตัวอย่างนะคะมีตัวอย่างอยู่แล้ว ภาพแรก แถวแรกของเราเลยค่ะมีแอปเปิลนะคะมีแอปเปิลอยู่ บน ตาชั่งทั้งสาม ลำดับที่หนึ่งมีแอปเปิลอยู่สองผล ลำดับที่สองเด็กๆนับดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ครูเบียร์ได้สี่มีสี่ผล ลำดับที่สาม หนึ่ง สอง สามมีสามผล ตัวอย่างที่หนักมากที่สุดก็คือ ภาพที่สองเพราะว่ามีแอปเปิลมากที่สุดคือสี่ผลนะคะก็เลยหนักมากที่สุดลำดับต่อไปแถวที่สอง มีแตงโมอยู่นะคะ ภาพที่หนึ่งมีแตงโมหนึ่งผลแต่ว่าเด็กๆต้องสังเกตด้วยว่าแตงโมหนึ่งผลมีขนาดเล็กหรือใหญ่ภาพที่สองก็มีแตงโมอีกหนึ่งผลเหมือนกันค่ะภาพที่สามก็เช่นกันแตงโมหนึ่งผลเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตดูว่าแตงโมแต่ละผลภาพใดใหญ่ที่สุดนะคะก็จะมีน้ำหนักมากที่สุดให้น้องวงกลมล้อมรอบได้เลย ลำดับที่สามนะคะ มีกล้วยอยู่นะคะมีกล้วยอยู่ภาพแรกมีกล้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูเบียร์นับได้ห้า นะคะต่อไป ภาพที่สอง หนึ่ง สอง สามครูเบียร์นับได้สาม ภาพสุดท้ายครูเบียร์นับได้หนึ่ง สองเด็กๆสังเกตดูว่าภาพใดมีน้ำหนักมากที่สุดวงกลมล้อมรอบได้เลยนะคะใครอยากจะระบายสีภาพหลังจากที่วงกลมแล้วได้ค่ะเพราะว่าจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะวันนี้คุณครูมีแค่นี้สวัสดีค่ะ